เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะ วันนี้นะครับเราอยู่ในวิดีโอสอนเล่นตัวละคร Uchiha Itachi นะครับในร่าง skin เนาะก็เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับแล้วก็ skin เนี่ยมันเปลี่ยน skill ด้วยนะครับก็คือทุกคนเนี่ยทำภารกิจแล้วก็ได้รับกันทุกคนเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็อ่าณตอนนี้ก็ยังทันนะเหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบหกวันนะครับผมใครมาเล่นช่วงนี้เนี่ยทำภารกิจห้าอาทิตย์นะครับก็รับไปเลยตัวพร้อม skin นะครับผมก็จะเป็นจากกิจกรรมนี้เนาะก็อ่ามันจะมีให้เลือกสอง สองครั้งนะครับก็คือสามอาทิตย์อ่าสามอาทิตย์แรกนะครับอาทิตย์ที่สามเนี่ยก็เลือกตัวหรือ skin ก็ได้นะครับแล้วก็อาทิตย์ที่ห้านะครับก็จะเลือกตัวหรือ skin ก็ได้นะครับก็ใครที่ยังไม่มีตัวละครนะครับผมแนะนำให้เลือกตัวละครมาเล่นก่อนนะครับแล้วก็อาทิตย์ที่ห้าเราค่อยไปเลือก skin อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอ่าวิธีการเล่นแล้วก็แนวทางการเล่นตัวละครอิทาจินะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆของตัวละครอิทาจิร่าง skin กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายพร้อมกับลงรายละเอียดให้ทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมในช่วงถัดไปนะครับเพื่อดูข้อมูลของตัวละครอิทาจิตัวนี้ละกันนะครับผมโอเคมา อ่าก็อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไปที่การโจมตีปกติก่อนนะครับการโจมตีปกติของตัวละครอิทาจิเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่จังหวะนะครับก็คือจังหวะที่หนึ่งจะต่อยแบบนี้นะครับอ่าหนึ่ง สองนะครับผมอ่าหนึ่ง สองถีบนะครับจังหวะที่สามนะครับจะเป็นการ warp ไปอย่างนี้นะครับ warp ไปผลักอย่างนี้ ตุ่มๆพร้อมกับตีสองครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จังหวะที่สี่นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ บึ้มอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมโอเคไอการโจมตีปกติของตัวละครอิทาจิเนี่ยมันก็จะมีสามแบบนะครับผมก็คือแบบแรกนะครับก็คืออ่าการพ่นไฟอย่างนี้นะครับเออแบบนี้เลยนะครับ จังหวะที่สี่นะครับมันจะเปลี่ยนได้นะครับอ่าพ่นไฟนะครับแล้วก็ถ้าเรากดการโจมตีปกติพร้อมกับกดอ่าลูกศรขึ้นบนนะครับกดไอเนี่ยขึ้นบนนะครับก็จะเป็นการแบบนี้เออการเป็นฟันอย่างเงี้ย บึ้มนะครับ นี่ อ่าถ้าเรากดโจมตีปกติครั้งที่สี่เนี่ยแล้วก็กดลงล่างนะครับเออมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมเออประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่กดลงล่างนะครับเออเลื่อนลูกศรอ่ะเลื่อนลูกศรตรงเดินอ่ะลงล่างนะครับอ่าประมาณนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็การกดโจมตีปกติครั้งที่สี่นะครับพร้อมกับลูกศรขึ้นบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้ากดไปหน้าก็จะพ่นไฟอย่างนี้นะครับเออมันก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกคนสังเกตดีๆนะครับว่าการโจมตีปกติของตัวละครอิทาจิแต่ละแบบอะ skill มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการโจมตีปกติแบบไหน skill เปลี่ยนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มการโจมตีปกติแล้วก็กดลูกศรลงล่างก่อนเนาะอ่ามาดู ปึ๊บปึ๊บอ่าทุกคนจะเห็นได้ว่า skill หนึ่งของเราจะเปลี่ยนนะครับผมอ่า skill หนึ่งของเราจะเปลี่ยนนะถ้าเรากดการโจมตีปกติแล้วกดลงล่างเนี่ยแล้วกด skill หนึ่งนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ฟึบอ่าประมาณนี้อ่าเห็นไหม อ่าประมาณเนี้ย skill หนึ่งก็จะเปลี่ยนนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็ในแบบที่สองนะครับก็คือ skill สองจะเปลี่ยนนะครับก็คือการกดโจมตีปกตินะครับแล้วกดเดินหน้าหรือกดถอยหลังหรือว่าไม่กดอะไรเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้อ่าถ้าเราไม่กดเดินหน้าหรือถอยหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ามันก็จะพ่นไฟนะครับแล้วก็เดี๋ยวทุกคนมาดู skill สองนะครับบึ้มแบบนี้เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้บึ้ม มาประมาณนี้ อ่า อ่าถ้าเรากดเดินหน้า ปึ้มอ่าไม่ใช่อันนี้กดผิดนะครับ เออถ้าเรากดเดินหน้าเนาะ บึ้มบึ้มพ่นไฟบึ้มนี่มันก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า skill ไอ skill สองก็จะเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาดูอ่าแบบสุดท้ายนะครับการโจมตีปกติแบบที่สามนะครับก็คือการกดการโจมตีปกติแล้วก็กดลูกศรเลื่อนขึ้นบนนะครับผมเออประมาณนี้ บึ้มมันก็จะตีแบบนี้นะครับแล้วจะเห็นได้ว่า skill ulti เราจะเปลี่ยนไป skill ที่สามอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับอ่าทุกคนจะสังเกตได้เลยนะ บึ้ม นี่นะครับผมหนึ่งสองสาม สี่แล้วก็กดอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการโจมตีปกติแล้วก็การ combo เกี่ยวกับการโจมตีปกติของตัวละครอิทาจินะครับจังหวะไหนควรใช้อะไรก็ลองวิเคราะห์กันเอาดูนะครับผมก็มันจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับในการโจมตีปกติของตัวละครอิทาจิตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับการโจมตีปกติก็จะประมาณนี้ครับผมก็ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็น skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพียงกดใช้นะครับผมเอ่อพอถ้าทุกคนกดใช้แล้วโดนศัตรูเห็นไหมศัตรูมันจะมีอ่าไอ้รูปอะไรดวงตาสีขาวๆอ่ะเออรูปดวงตาอยู่ข้างบนอ่าจังหวะเนี้ยศัตรูมันจะชะงักไปพักหนึ่งนะครับก็คือติดอยู่ในคาถาลวงตานะครับศัตรูมันจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้องรอให้ไอ้คาถาลวงตาเนี่ยหมดเวลาก่อนนะครับถ้าโดนจนจบนะเออเห็นไหมถ้าโดนจนฮิตสุดท้ายอ่ะเออมันถึงจะติดนะครับแต่ว่าถ้าโดนแบบยังไม่ถึงฮิตสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะยังไม่ติดนะครับเออมันจะยังไม่มีสถานะดวงตามาถ้ากดท่อนไม้หลบทันนะครับก็จะไม่โดนคาถาลวงตานะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่กดไม่ทันแล้วโดนจนที่สุดท้ายเนี่ยเออมันจะติดอยู่ในคาถาลวงตานะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับศัตรูก็กดอะไรไม่ได้แค่นั้นเองนะครับโอเคไม่มีสะท้อนหรือว่าไม่มีอะไรเนาะ skill หนึ่งของตัวละครอิทาจิตัวนี้นะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วน skill ที่สองของตัวละครอิทาจินะครับมันก็จะเป็นการกดเทวีสุริยาบึ้มนะครับผมเออจับศัตรูเข้ามานะครับเออไอ้ skill สองเนี่ยมันสามารถกดได้เรื่อยๆนะจนกว่าหลอดพลังงานเราจะหมดนะครับกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเสียหลอดพลังงานหนึ่งในสามนะก็คือหลอดพลังงานตีอย่างเงี้ยกันมันมีสามหลอดนะครับสามหลอดข้างบนเนี่ยเออก็ถ้ากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะเสียหนึ่งหลอดนะครับผมเออกดอีกหนึ่งครั้งก็จะเสียอีกหนึ่งหลอดนะครับเออประมาณนั้นแล้วก็ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเสียอีกหนึ่งหลอดประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่สองนะครับโดย skill ที่สองเนี่ยมันไม่มี cooldown นะแต่ว่ามันจะใช้เกจพลังงานข้างบนนะครับเออประมาณนี้แต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยเรามี cooldown นะครับผม cooldown สิบสี่วินะครับแล้วก็ในส่วน skill ที่สองอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการกด skill สองครั้งนะครับเราจะเสียหลอดพลังงานหนึ่งหลอดแล้วเราจะสามารถบังคับเทวีสุริยาได้นะครับในระหว่างที่เราบังคับเนี่ยมันจะเสียหลอดพลังงานลดไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับเออเห็นไหม จนแบบว่าหลอดพลังงานหมดนะครับ พอหลอดพลังงานหมดแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถกด skill ได้อีกนะครับ หรือว่าถ้าไม่โดนศัตรูเนี่ยมันก็จะระเบิดเองของมันนะครับผม เออไอ skill ที่สองตรงนี้ก็ใช้ระวังด้วยนะครับ มันสามารถบังคับได้ก็จริง แต่ว่าเราจะใช้ได้ครั้งเดียวเลยนะ เพราะว่าหลอดพลังงานเนี่ยมันกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ใช้ก็ระวังด้วยนะครับสำหรับ skill ที่สองโอเค ก็ skill ที่สองของตัวละครอิจิก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็มาอยู่ในส่วนของ skill ultimate นะครับ skill ultimate เนี่ยถ้าเป็นการกดครั้งเดียวนะครับ แล้วหลอดพลังงานเราเต็มนะครับ แล้วกด ulti อ่ะถ้ากดครั้งแรกอ่ะมันจะเสียพลังงานไปเลยสองหลอดนะครับ ก็คือสองในสามนะครับ เออแต่ว่าไอ้ skill ของตัว ulti เนี่ยมันจะโจมตีได้ค่อนข้างไกลนะครับผมเออประมาณนี้เลยเห็นไหมพอกดเนี่ยมันจะเสียสองหลอดเลยนะครับเออประมาณนี้ แต่ว่าถ้าพลังงานของเราเหลือหลอดเดียวเนี่ย พอพลังงานของเราเหลือหลอดเดียวใช่ไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยอืมเวลากดปุ๊บมันก็จะโจมตีเงี้ยเออเนี่ยอันนี้คือในกรณีที่พลังงานเราเหลือหลอดเดียวนะ ถ้ากด ulti เนี่ยมันจะเป็นการทุบสองครั้งนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ การใช้ ulti แบบเต็มรูปแบบนะ ก็ถ้าเราใช้แบบว่ากด skill สองเอ้ยไม่ใช่โทษทีกด skill ulti ครั้งหนึ่งแล้วกดค้างไว้ต่อเนี่ยเออกด ulti ค้างเนี่ยมันก็จะเป็น ulti แบบเต็มรูปแบบนะครับผมเออ อันนี้ก็ระวังด้วยนะ ผมอะชอบกดเผลอกดแบบหลายรอบมากเลย อืมบึ้ม เออในระหว่างที่ใช้ ulti อยู่เราก็อ่าจะไม่ได้รับเกจพลังงานนะ เกจมันจะไม่เพิ่มจนกว่าว่าอ่า ulti เราจะจบนะครับ โอเคอ่าสำหรับ skill ulti ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้ามี skill ulti หรือว่าจักระเต็มสี่หลอดแล้วเนี่ยแล้วกดใช้ปุ๊บกดใช้ไปเนี่ยแล้วกด skill ulti ค้างต่อเนี่ยมันจะเป็น ulti แบบเต็มตัวอย่างนี้นะครับ เออ บึ้ม อ่าอันนี้ใช้สำหรับปิดเกมนะ มันต่อ combo ไม่ได้นะครับ บึ้มก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ เออ อะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวอิทาจิก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนะ ตัวมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะ อ่า ยังไงก็ลองฝึกแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ลองศึกษาจากวิดีโอของผมดูเผื่อจะช่วยอะไรได้นะครับผม โอเคสำหรับการสอนเล่นของตัวละครอิทาจินะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอก่อนจบนะครับ ก็คือวิดีโอการเล่นจริงของผมนะครับ จะโหดจะมันขนาดไหน เดี๋ยวต้องไปดูในช่วงถัดไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมในช่วงถัดไปได้เลยนะครับผมสำหรับวิดีโอการเล่นจริงของตัวละครอิทาจินะครับผม
行くぞ。
だいいっかい戦、戦闘開始。
十塚の剣。スサノオ。逃がすな。八坂の勾玉。
せいはっ。ここだ。たはっ。せいはっ。カトンアマテラス。
勝負あり。だいにかい戦、戦闘開始。
影分身の術。十塚の剣。暗い。十塚の剣。抵抗は無意味。せいはっはっせいほっ。サノー。カラス分身の術。ここだ。はっ。これで。せいはっ。逃がさん。せいはっ。八坂の勾玉。
勝負あり。
もはや一瞬で決まる。
だいさんかい戦、戦闘開始。
潰してやろう。騒がしいな。死ね。せいはっ。ここだ。十塚の剣。うんたはっはっせい。八坂の勾玉。たはっ。邪魔はさせん。スサノオ。せい。逃がさん。すほっ。はったはっはっ。スサノオ。せいはっ。逃がさん。くらえ。せい。スサノオ。
だいいっかい戦、戦闘開始。
はっ。十塚の剣。せい。ここだ。十塚の剣。たほっ。はっ。せい。はっ。逃がさん。たはっ。抵抗は無意味。
やるぞ。
スサノオ。
燃え尽きろ。
せい。はっ。甘いな。
やるぞ。その程度か。終焉だ。
スサノオ。せいはっはっせい。いや、八坂の勾玉。
勝負あり。
絶対にさせねえからな。
だいにかい戦、戦闘開始。
豪華級の術、内田流。戸塚の剣。ここだ。戸塚の剣。この術を食らえ。内田流剣術。覚悟するんだな。せいほっはっ、八坂の勾玉。スサノオ。内田流。
勝負あり。だいさんかい戦、戦闘開始。
戸塚の剣。ここだ。戸塚の剣。逃がさん。せいはっはったはっスサノオ。せいはっはっふったはっ逃がさん。ほっ豪華級の術。アマテラス。せいはっ逃がさん。
勝負あり。
しまった。
完勝。これは完璧な芸術だ。